รหัสแรงงานไทยในสายตาโลก มีบางอย่างในสายตาของผู้บริหารต่างชาติ เมื่อพวกเขาเอ่ยถึงคนไทย เสียงนั้นมักเต็มไปด้วยความแปลกใจและความอบอุ่นปนเคารพ ราวกับเจอสิ่งล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ใต้ความเรียบง่ายของรอยยิ้ม หลายคนเคยพูดตรงกันว่า คนไทยทำงานเหมือนน้ำ ใส เย็น และไหลไปได้ทุกที่ ฟังดูอ่อนโยน แต่แท้จริงแล้วนี่คือพลังอันทรงคุณค่าที่บริษัทใหญ่ทั่วโลกแสวงหา ในสายตาโลก คนไทยไม่ใช่เพียงแรงงานราคาประหยัด แต่คือแรงงานคุณภาพที่เข้าใจมนุษย์ สิ่งที่เทคโนโลยีทำแทนไม่ได้ คนไทยมีความสามารถในการอ่านบรรยากาศ เข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้าง แม้ไม่ต้องพูดอะไรมาก ทุกอย่างกลับดำเนินไปอย่างราบรื่น นี่คือสิ่งที่ต่างชาติเรียกว่า สมดุลแห่งการทำงาน ภาพในโรงงานญี่ปุ่นย่านระยอง หรือสำนักงานใหญ่จากยุโรปในกรุงเทพ เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ไม่เสแสร้ง เสียงหัวเราะเบาๆ ระหว่างพักเบรก กลายเป็นพลังที่ทำให้ทั้งทีมข้ามผ่านความกดดัน บริษัทต่างชาติจึงบอกว่าแรงงานไทยมีความยืดหยุ่นในระดับที่หาไม่ได้ในหลายประเทศ ความอ่อนโยนของคนไทยไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือศิลปะของการรักษาสมดุลในความเครียด มีเรื่องเล่าจากผู้จัดการญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาบอกว่าคนไทยสามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อย่างน่าทึ่ง วันหนึ่ง เครื่องจักรหยุดทำงานกะทันหัน แรงงานไทยเพียงมองหน้ากัน แล้วยิ้ม ก่อนจะหาทางแก้ปัญหาแบบไม่ตื่นตระหนก เขากล่าวด้วยน้ำเสียงชื่นชมว่า มันไม่ใช่แค่ทักษะ แต่มันคือใจ ใจที่พร้อมจะรับผิดชอบโดยไม่ต้องสั่ง ใจที่ทำให้ทีมอยู่รอดในวันที่ทุกอย่างดูจะพังลง คนไทยมีพลังลึกลับบางอย่างที่ทำให้ระบบขับเคลื่อนไปได้อย่างนุ่มนวล ต่างจากประเทศที่พึ่งพากฎระเบียบและการสั่งการแบบแข็ง คนไทยมีสัญชาตญาณแห่งการร่วมมือ ที่ทำให้เกิดความกลมกลืนโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อรวมกับความอดทนและความละเอียด จึงกลายเป็นคุณสมบัติที่องค์กรระดับโลกต่างต้องการ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ คนไทยมักไม่รู้ว่าตนเองมีคุณค่านี้ หลายคนยังมองตัวเองเป็นเพียงแรงงานเล็กๆ ที่อยู่ในเงาของระบบ แต่ในมุมมองของผู้บริหารต่างชาติ คนไทยกลับเป็นตัวเชื่อมของความเข้าใจ คือพลังที่ทำให้ทีมหลากวัฒนธรรมทำงานร่วมกันได้จริง ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นที่เน้นระเบียบ คนยุโรปที่เน้นความตรง หรือคนเกาหลีที่เน้นความเร็ว คนไทยกลับสามารถปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ โดยไม่เสียความเป็นตัวเอง ในยุคที่โลกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความสามารถทางเทคนิคไม่ใช่คำตอบเดียวอีกต่อไป สิ่งที่บริษัทข้ามชาติแสวงหาคือ มนุษย์ที่เข้าใจมนุษย์ และประเทศไทยกลับเต็มไปด้วยผู้คนที่มีคุณสมบัตินั้นโดยธรรมชาติ เมื่อโลกกำลังเร่งรีบจนลืมจังหวะของหัวใจ แรงงานไทยกลับเดินช้าอย่างมั่นคง รอยยิ้มหนึ่งรอยอาจดูเล็ก แต่สามารถคลายความตึงเครียดของทั้งสายการผลิตได้ทั้งวัน ต่างชาติเริ่มมองเห็นว่าภายใต้ความนิ่งเงียบของคนไทย มีภูเขาแห่งความอดทนซ่อนอยู่ และภายใต้เสียงหัวเราะ มีความรับผิดชอบที่หนักแน่น แรงงานไทยจึงไม่ใช่เพียงผู้ปฏิบัติงาน แต่คือผู้นำจิตใจของทีม คือระบบประสาทขององค์กรที่ทำให้ทุกส่วนเชื่อมโยงกันอย่างนุ่มนวล เมื่อฟังเรื่องราวเหล่านี้จึงอดถามไม่ได้ว่า แท้จริงแล้วคุณค่าของแรงงานไทยอยู่ที่มือหรืออยู่ที่ใจ บางทีคำตอบอาจไม่อยู่ในตัวเลขค่าแรง แต่อยู่ในพลังที่ทำให้โลกยังเลือกคนไทย แม้จะมีทางเลือกมากมายก็ตาม นี่คือรหัสลับแรงงานไทยที่ต่างชาติรู้ แต่เรากลับลืมมองเห็นเอง ความอดทนคือทุนซ่อนของชาติ ในห้องประชุมของบริษัทต่างชาติแห่งหนึ่งที่นิคมอุตสาหกรรมฝั่งตะวันออก มีคำพูดหนึ่งหล่นออกมาจากปากของผู้บริหารญี่ปุ่น แรงงานไทยไม่เคยทิ้งงานกลางคัน แม้จะเหนื่อยแค่ไหน ประโยคนั้นทำให้ทุกคนเงียบ แล้วตามมาด้วยรอยยิ้มบางๆ เพราะมันคือความจริง ที่คนไทยแทบไม่เคยรู้ว่าตนเองมีคุณสมบัตินี้โดยกำเนิด ความอดทนของแรงงานไทยไม่ใช่เพียงการยืนนานหน้าสายพาน แต่คือความสามารถในการรักษาความสงบในใจ แม้แรงกดดันจะถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลในฤดูมรสุม คนไทยไม่ค่อยระเบิด ไม่ค่อยปะทะ แต่กลับซึมซับพลังเหล่านั้นไว้ในใจ แล้วค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำอย่างมั่นคง ความอดทนจึงกลายเป็นทุนซ่อนที่ต่างชาติให้ค่ามากที่สุด เพราะมันไม่ซื้อหาได้ด้วยเงิน หากมองให้ลึกลงไปจะเห็นว่าความอดทนนี้มีรากมาจากวัฒนธรรมไทย ที่ปลูกฝังให้รู้จักการรอ รู้จักการยิ้มแม้ในวันที่เหนื่อย การทำงานจึงไม่ใช่เพียงหน้าที่ แต่เป็นการรักษาจิตใจให้มั่นคงในทุกสถานการณ์ บริษัทข้ามชาติหลายแห่งยอมรับว่าเมื่อเจอวิกฤต คนไทยมักเป็นคนกลุ่มแรกที่ยืนหยัดอยู่ในที่ทำงาน ไม่หนี ไม่โวยวาย แต่ค่อยๆ หาทางให้ทีมรอด ต่างชาติหลายคนมักพูดว่า แรงงานไทยเหมือนภูเขา ไม่หวั่นไหวต่อพายุ เพราะไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศร้อนจัด หรือเครื่องจักรขัดข้อง ความสงบในสีหน้าของพนักงานไทย กลับทำให้ผู้จัดการต่างชาติเกิดความมั่นใจ ทุกคนรู้ว่า ถ้ายังมีคนไทยอยู่ ระบบจะไม่ล่ม พลังแบบนี้ไม่ใช่แค่ความอดทนธรรมดา แต่คือความเชื่อที่ส่งต่อกันโดยไม่ต้องสอน ลองสังเกตเวลาคนไทยถูกตำหนิ แม้จะรู้สึกไม่พอใจในใจ แต่กลับยิ้มและพยักหน้า เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังทำงานในใจให้ยอมรับ แล้วแปลเปลี่ยนเป็นการกระทำต่างชาติหลายคนเรียกสิ่งนี้ว่า พลังอ่อนที่แข็งกว่าเหล็ก เพราะในขณะที่คนอื่นอาจโต้ตอบหรือปะทะ คนไทยกลับเลือกเงียบและทำให้ดีขึ้น ความเงียบนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเรียนรู้เงียบๆที่ทำให้งานครั้งต่อไปดีขึ้นกว่าเดิม ความอดทนของแรงงานไทยไม่ใช่เพียงเรื่องนิสัยส่วนตัว แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ซึมอยู่ในสายเลือด หลายคนเติบโตมาจากครอบครัวที่รู้จักการรอ รู้จักการขยันแม้ไม่เห็นผลทันที นั่นทำให้แรงงานไทยเข้าใจความหมายของเวลามากกว่าที่โลกคิด พวกเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเร่ง เพียงทำให้ต่อเนื่องก็เพียงพอ ในช่วงวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมาหลายบริษัทต่างชาติกล่าวตรงกันว่า ถ้าไม่มีแรงงานไทย ธุรกิจอาจหยุดไปนานแล้ว เพราะในขณะที่แรงงานบางชาติเลือกลาออกหรือปฏิเสธงานหนัก คนไทยกลับอยู่ต่อและปรับตัวเงียบๆเพื่อให้ระบบเดินได้ ความอดทนของคนไทยจึงไม่ได้แปลว่าเฉื่อย แต่คือความกล้าที่จะอยู่กับสิ่งที่ยากจนผ่านมันไปได้ คำถามคือทำไมคนไทยถึงมีพลังแบบนี้ บางคนว่ามาจากศาสนา บางคนว่ามาจากความรักในความสงบ แต่แท้จริงแล้วมันคือการเข้าใจทุกข์อย่างลึกซึ้ง คนไทยไม่กลัวความเหนื่อย เพราะรู้ว่าความเหนื่อยคือส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อยอมรับสิ่งนี้ได้ ทุกการทำงานจึงไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการดำเนินไปพร้อมกับลมหายใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้บริษัทข้ามชาติหลายแห่งหลงรักแรงงานไทย ความอดทนของคนไทยไม่ใช่เพียงพลังในโรงงาน แต่คือพลังที่ทำให้ทีมทั่วโลกเรียนรู้การทำงานร่วมกันอย่างสงบ เมื่อคนไทยอยู่ในทีม ความขัดแย้งมักลดลง เพราะพลังใจของพวกเขากระจายไป โดยไม่รู้ตัว ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรัด ความอดทนกลายเป็นสิ่งหายาก และเมื่อสิ่งหายากนั้นอยู่ในตัวแรงงานไทย โลกจึงเริ่มหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะราคาถูก แต่เพราะคนไทยยังมีใจที่มั่นคงในวันที่โลกสั่นไหว ความอดทนจึงไม่ใช่แค่คุณสมบัติในการทำงาน แต่มันคือทุนทางจิตวิญญาณของชาติ เป็นพลังเงียบที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ และทำให้โลกยังเชื่อมั่นในคำว่าทำงานกับคนไทยแล้วอุ่นใจ ทักษะที่โลกต้องการในมือคนไทย เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคเครื่องจักรอัจฉริยะ หลายประเทศเร่งพัฒนาแรงงานให้กลายเป็นกลไกแห่งเทคโนโลยี แต่ในขณะที่หลายชาติมองเห็นแค่มือของแรงงาน ประเทศไทยกลับมีสิ่งที่ต่างออกไป คนไทยทำงานด้วยหัวใจ และนั่นคือสิ่งที่บริษัทข้ามชาติมองเห็นก่อนใคร ในสายการผลิตระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นโรงงานยานยนต์ อาหารแปรรูป หรืออุตสาหกรรมบริการ แรงงานไทยถูกกล่าวถึงในฐานะผู้เชื่อมระหว่างคนกับเครื่อง พวกเขามีความสามารถพิเศษในการเข้าใจระบบที่ซับซ้อน และในขณะเดียวกันก็รักษาความละเอียดอ่อนของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ครบถ้วน ต่างชาติเรียกสิ่งนี้ว่าทักษะผสมระหว่างเทคโนโลยีกับความรู้สึก แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมคนไทยจึงทำได้ดีเช่นนั้น บางคนอาจตอบว่าเพราะคนไทยช่างสังเกต แต่แท้จริงมันลึกกว่านั้นมาก คนไทยเรียนรู้ด้วยสายตาและหัวใจมากกว่าการจำตามตำรา แรงงานไทยจำนวนมากไม่พูดมาก แต่ทำได้ทุกอย่างจากการเฝ้ามองเพียงไม่กี่ครั้ง การเรียนรู้ของพวกเขาจึงเกิดขึ้นแบบเงียบๆ แต่แน่นหนา เหมือนน้ำซึมลงในผืนดินจนเกิดรากที่มั่นคง มีเรื่องเล่าจากโรงงานญี่ปุ่นในจังหวัดชลบุรี ช่างเทคนิคชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งสอนพนักงานไทยให้ตั้งค่าระบบเครื่องจักรอย่างซับซ้อน เขาคิดว่าคงต้องใช้เวลาหลายวัน แต่แรงงานไทยคนนั้นกลับจำได้ในไม่กี่ชั่วโมง เขาไม่ได้ท่องตามขั้นตอน แต่เข้าใจจังหวะของเครื่องเหมือนฟังเสียงดนตรี เมื่อช่างญี่ปุ่นถามว่า รู้ได้อย่างไรว่าเครื่องจะหยุดตรงไหน แรงงานไทยตอบยิ้มยิ้มว่า ฟังเสียงแล้วรู้ นั่นแหละคือเสน่ห์ของทักษะไทย เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายยืดยาว บริษัทต่างชาติจึงมักเลือกให้คนไทยรับหน้าที่สำคัญในสายการผลิตที่ต้องใช้สมาธิสูง เพราะพวกเขาไม่เพียงทำงานตามคำสั่ง แต่ยังใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองข้าม เช่น การจัดวางชิ้นส่วนให้พอดี การทำความสะอาดพื้นที่ก่อนจบงาน หรือแม้แต่การตรวจสอบกลิ่นและเสียงที่ผิดปกติ ซึ่งทั้งหมดนั้นคือการดูแลด้วยใจที่สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริหารทั่วโลก ในภาคบริการก็ไม่ต่างกัน โรงแรมระดับ 5 ดาวในภูเก็ตหรือเชียงใหม่ต่างยืนยันว่า แขกต่างชาติส่วนใหญ่กลับมาเพราะความเข้าใจโดยไม่ต้องพูดของพนักงานไทย คนไทยมีสัญชาตญาณในการอ่านอารมณ์ของผู้อื่น เห็นเพียงสีหน้าแววตาก็รู้ว่าควรช่วยอย่างไร ความสามารถเช่นนี้กลายเป็นทักษะที่เครื่องจักรทำแทนไม่ได้ เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาแทนแรงงานจำนวนมาก โลกเริ่มตระหนักว่า สิ่งที่หายไปไม่ใช่ประสิทธิภาพ แต่คือความอุ่นของมนุษย์ และแรงงานไทยคือผู้ที่ยังรักษาความอุ่นนั้นไว้ในทุกอุตสาหกรรม พวกเขาอาจไม่พูดภาษาเทคโนโลยีได้คล่อง แต่พูดภาษาของหัวใจได้ชัดเจน บริษัทจากยุโรปหลายแห่งกล่าวว่า ถ้ามีแรงงานไทยหนึ่งทีม ผลลัพธ์จะราบรื่นกว่าที่คาด เพราะความร่วมมือไม่ได้เกิดจากคำสั่ง แต่เกิดจากความเข้าใจในจังหวะการทำงานของกันและกัน น่าทึ่งที่คนไทยไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมีทักษะนี้ หลายคนมองว่าตนเป็นเพียงแรงงานธรรมดา แต่ในมุมมองของผู้บริหารต่างชาติ คนไทยกลับเป็นผู้ออกแบบความสมดุลของระบบ เพราะในขณะที่ประเทศอื่นเน้นความเร็ว ไทยกลับเน้นความแม่นยำ ในขณะที่คนอื่นแข่งกันตามเวลา ไทยกลับใส่ใจในรายละเอียดจนผลงานออกมามีชีวิต ในอุตสาหกรรมอาหาร ความสามารถของแรงงานไทยในการรับรู้รส กลิ่น และสัมผัสถูกยกย่องทั่วโลก หลายโรงงานในยุโรปเลือกให้คนไทยทำหน้าที่ตรวจคุณภาพ เพราะพวกเขามีความรู้สึกในปลายนิ้วที่เที่ยงตรงราวกับเครื่องวัด ความละเอียดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากวัฒนธรรมไทย ที่ใส่ใจความงาม ความสะอาด และความประณีตในทุกการกระทำ โลกกำลังเดินสู่จุดที่ความเก่งทางเทคนิคไม่พออีกต่อไป สิ่งที่ทำให้องค์กรยั่งยืนคือทักษะของผู้คน ที่เข้าใจทั้งเครื่องจักรและมนุษย์ และนี่เองคือเหตุผลที่แรงงานไทยยังเป็นที่ต้องการสูงในสายตาบริษัทข้ามชาติ เพราะในมือของคนไทยไม่ได้มีเพียงเครื่องมือ แต่ยังมีความเข้าใจในจังหวะชีวิต ที่ทำให้งานทุกชิ้นเต็มไปด้วยความหมาย โลกอาจเปลี่ยนไป แต่ตราบใดที่ยังต้องการความอ่อนโยนในความแม่นยำ แรงงานไทยจะยังคงเป็นผู้ที่โลกเลือกเสมอ ความคิดสร้างสรรค์แบบไทยที่ต่างชาติทึ่ง ในโลกของธุรกิจที่เต็มไปด้วยระเบียบและแผนงานรัดกุม มีสิ่งหนึ่งที่ต่างชาติยอมรับว่าคาดไม่ถึงจากแรงงานไทย นั่นคือ ความคิดที่ไม่อยู่ในกรอบ คนไทยมีความสามารถพิเศษในการพลิกปัญหาให้กลายเป็นทางออก และเปลี่ยนความธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งพิเศษได้อย่างน่าทึ่ง ความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ไม่ได้เรียนจากตำรา แต่งอกขึ้นมาจากวิถีชีวิตที่ผสมระหว่างสติปัญญา ความยืดหยุ่น และอารมณ์ขัน ต่างชาติคนหนึ่งเคยเล่าว่า เวลาคนไทยเจอเครื่องมือเสีย แทนที่จะรอทีมช่างซ่อม พวกเขากลับหาของรอบตัวมาดัดแปลงจนใช้ได้จริง เขายืนมองด้วยความตกตะลึง แล้วพูดเพียงว่า นี่มันอัจฉริยะเชิงชีวิต เพราะสิ่งที่แรงงานไทยทำคือการใช้จินตนาการผสมกับประสบการณ์ เพื่อให้ปัญหาถูกคลี่คลายด้วยความเรียบง่าย คนไทยจึงถูกเรียกว่าผู้สร้างสรรค์จากความจำกัด ซึ่งเป็นทักษะที่หลายประเทศพัฒนาแล้วกลับขาด ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยไม่ใช่การทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่คือการเห็นโอกาสในสิ่งเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดโต๊ะทำงานให้เหมาะกับร่างกาย การปรับวิธีการผลิตให้ประหยัดพลังงาน หรือแม้แต่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สะท้อนวัฒนธรรมอย่างมีรสนิยม ทุกอย่างเกิดขึ้นจากจิตใจที่เปิดรับและพร้อมจะทดลอง ความเป็นไทยที่ยืดหยุ่นไม่ยึดติดกับกฎตายตัวนี่เอง ที่ทำให้ต่างชาติรู้สึกทึ่ง ทุกครั้งที่ได้ร่วมงาน ในสายตาของผู้บริหารยุโรปหลายคน พนักงานไทยคือนักประดิษฐ์เชิงวัฒนธรรม พวกเขาไม่เพียงแก้ปัญหา แต่ยังเติมรอยยิ้มเข้าไปในทุกกระบวนการ มีบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการที่เล่าว่า เมื่อเครื่องผลิตชิ้นส่วนเกิดเสียงดังผิดปกติ พนักงานไทยไม่ได้หยุดงาน แต่ร้องเพลงกลบเสียงเครื่องไปด้วย จนหัวหน้าญี่ปุ่นต้องหัวเราะแล้วบอกว่า นี่คือวิธีคลายเครียดที่ไม่เคยเจอที่ไหนในโลก ในความขี้เล่นนั้นแฝงด้วยความเข้าใจลึกซึ้งต่อธรรมชาติของชีวิต คนไทยรู้ว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออก เพียงแต่ต้องมองด้วยใจที่เบิกบาน ความคิดสร้างสรรค์ของไทยจึงไม่ใช่เพียงทักษะทางศิลปะ แต่คือพลังแห่งการอยู่รอด เมื่อเผชิญข้อจำกัด คนไทยจะไม่ท้อ แต่จะคิดหาทางรอดด้วยรอยยิ้มเสมอ ในอุตสาหกรรมบริการ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยชัดเจนมาก โรงแรมหลายแห่งในภูเก็ตเล่าว่า พนักงานสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ไม่พอใจของแขก ให้กลายเป็นช่วงเวลาน่าประทับใจ ด้วยการใช้คำพูดสุภาพและอารมณ์ขันเล็กๆ การแก้ปัญหาแบบนี้ไม่อาจเขียนไว้ในคู่มือการบริการ แต่ต้องมาจากหัวใจที่เข้าใจคน ซึ่งคนไทยมีติดตัวโดยธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้ความคิดสร้างสรรค์แบบไทยโดดเด่น คือความสามารถในการผสมวัฒนธรรมเก่าเข้ากับแนวคิดใหม่ คนไทยไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่จะค่อยๆ ประยุกต์ให้กลมกลืน เช่น งานหัตถกรรมที่นำลายไทยมาผสมกับวัสดุสมัยใหม่ หรือการออกแบบอาหารที่คงรสชาติพื้นบ้าน แต่เพิ่มการจัดจานอย่างร่วมสมัย ความคิดเช่นนี้ทำให้สินค้าไทยโดดเด่นในตลาดโลก เพราะมันมีจิตวิญญาณอยู่ในทุกชิ้น ในสายตาของบริษัทต่างชาติ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยมีเสน่ห์ตรงที่ไม่ตั้งใจจะสร้างความยิ่งใหญ่ แต่กลับทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนน้ำที่ไหลตามทาง แต่แทรกซึมเข้าได้ทุกที่ คนไทยจึงเป็นผู้เชื่อมความต่างในองค์กรระหว่างชาติต่างๆ ให้กลายเป็นทีมเดียวกันได้ โดยไม่ต้องบังคับ เมื่อโลกกำลังแข่งขันกันด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์ที่มีหัวใจจึงยิ่งหายาก และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แรงงานไทยยังมีคุณค่ามากในสายตาบริษัททั่วโลก เพราะความคิดไทยไม่เพียงแก้ปัญหา แต่ยังเยียวยาผู้คน มันคือพลังที่ทำให้องค์กรไม่กลายเป็นเครื่องจักรที่ไร้ชีวิต ท้ายที่สุดแล้วความคิดสร้างสรรค์แบบไทยไม่ใช่เพียงเรื่องของการคิดใหม่ แต่คือศิลปะของการมองโลกด้วยสายตาอ่อนโยน การเห็นความงามในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม การหัวเราะท่ามกลางความเหนื่อย และการทำให้สิ่งธรรมดากลายเป็นเรื่องน่าจดจำ นั่นแหละคือความคิดสร้างสรรค์ของแรงงานไทยที่ต่างชาติพูดถึงด้วยรอยยิ้ม เพราะมันไม่ใช่เพียงความเก่ง แต่คือความเป็นมนุษย์ที่โลกกำลังโหยหา อนาคตแรงงานไทยในสายตาบริษัทโลก โลกกำลังหมุนเร็วกว่าที่หัวใจของผู้คนจะตามทัน เครื่องจักรเริ่มคิดแทนมนุษย์ ระบบอัตโนมัติค่อยๆ เข้ามาแทนแรงงานในหลายประเทศ เสียงคำถามลอยอยู่ในอากาศว่า เมื่อเทคโนโลยีทำงานได้ทุกอย่าง แล้วคนไทยจะยืนอยู่ตรงไหน แต่ในมุมของบริษัทข้ามชาติคำตอบกลับไม่เหมือนที่เราคิด พวกเขาไม่ได้มองหาเพียงคนที่ทำงานเร็วที่สุด แต่กำลังมองหาผู้ที่เข้าใจคนอื่นได้ลึกที่สุด และคนไทยคือผู้ที่มีคุณสมบัตินั้นโดยธรรมชาติ หลายบริษัทจากยุโรปและญี่ปุ่นยอมรับว่า ในวันที่ระบบเปลี่ยน คนไทยกลับปรับตัวได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่ต่อต้าน ความสามารถนี้คือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด เพราะความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องการความแข็งแรง แต่ต้องการความยืดหยุ่น คนไทยจึงเหมือนสายลมที่ไม่กลัวการหมุนวน สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ โดยยังคงความเป็นมนุษย์ไว้ครบถ้วน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบริษัทต่างชาติที่ลงทุนในไทยเริ่มให้ความสำคัญกับทักษะจิตใจ มากกว่าความรู้เฉพาะด้าน พวกเขาสังเกตเห็นว่า พนักงานไทยมีพลังแฝงในการสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือ ทำให้ทีมต่างชาติทำงานได้ดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว คนไทยมีทักษะเข้าใจอารมณ์ร่วมที่เครื่องจักรไม่มี นี่คือจุดแข็งที่กลายเป็นคุณค่าทางเศรษฐกิจใหม่ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล สิ่งที่ขาดคือความเข้าใจระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ต่างชาติหลายคนยังบอกว่าคนไทยมีสัญชาตญาณทางความสงบ เหมือนรู้จังหวะของชีวิตโดยไม่ต้องมีใครบอก เมื่อทำงานร่วมกับระบบดิจิทัลที่ซับซ้อน พวกเขาไม่พยายามต่อสู้กับมัน แต่เลือกอยู่ร่วมอย่างกลมกลืน โลกอุตสาหกรรมเรียกสิ่งนี้ว่าการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีอย่างมีจิตใจ และนั่นคือทักษะที่องค์กรทั่วโลกกำลังขาดแคลนอย่างหนัก เมื่อมองไปข้างหน้า ภาพของแรงงานไทยไม่ได้หยุดอยู่ที่สายการผลิตหรือภาคบริการอีกต่อไป แต่กำลังขยับขึ้นสู่บทบาทของผู้ประสานระบบมนุษย์และเทคโนโลยี บริษัทข้ามชาติเริ่มสร้างศูนย์ฝึกอบรมในไทย เพื่อพัฒนาแรงงานให้มีทั้งความรู้ทางเทคนิค และความเข้าใจด้านมนุษย์ เพราะพวกเขาเชื่อว่า ประเทศไทยคือพื้นที่ที่สามารถผลิตแรงงานแห่งอนาคตได้ดีที่สุดในอาเซียน สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้เทคโนโลยีจะเข้ามาแทนแรงงานจำนวนมาก แต่ยังไม่มีระบบใดสามารถแทนความเข้าใจแบบไทยได้ ความอ่อนโยนที่ไม่ยอมแพ้ ความอดทนที่ไม่ทิ้งรอยขมขื่น และความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากรอยยิ้ม คือพลังที่ทำให้โลกหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง บริษัทต่างชาติเริ่มเข้าใจว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะไม่มีค่าเลย ถ้าขาดมนุษย์ที่มีหัวใจอย่างแรงงานไทย หลายองค์กรระดับโลกเริ่มใช้ทีมคนไทยเป็นต้นแบบการฝึกอบรมพนักงานชาติอื่น พวกเขาพบว่าเมื่อมีแรงงานไทยในทีม ความขัดแย้งจะลดลง การสื่อสารดีขึ้น และผลงานไหลลื่นอย่างน่าประหลาด พลังแบบนี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยตัวเลข แต่มันปรากฏในบรรยากาศการทำงานที่ทุกคนรู้สึกสบายใจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของความยั่งยืนในยุคใหม่ แต่ความท้าทายก็กำลังรออยู่ข้างหน้า เพราะหากคนไทยไม่รู้คุณค่าของตนเอง โลกอาจจะเห็นก่อนเรา การปรับตัวสู่อนาคตไม่ได้หมายถึงการทิ้งความเป็นไทย แต่คือการรู้จักใช้สิ่งที่เรามีให้กลายเป็นพลังสมัยใหม่ ความสงบ ความอ่อนโยน และความยืดหยุ่นคือทุนแห่งอนาคต ที่จะทำให้แรงงานไทยไม่ถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรคำถามจึงไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีจะมาแทนเราไหม แต่คือเราจะทำให้เทคโนโลยีเรียนรู้ความเป็นมนุษย์จากเราได้อย่างไร และคำตอบอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามีอยู่แล้ว การเข้าใจผู้อื่น การยิ้มแม้เหนื่อย การทำงานด้วยใจที่ไม่แย่งชนะใคร แต่ทำให้ทีมอยู่รอดไปด้วยกัน ในสายตาบริษัทโลก คนไทยไม่ได้เป็นเพียงแรงงานอีกต่อไป แต่คือพลังสร้างสมดุลให้ระบบเศรษฐกิจที่กำลังสั่นคลอน พวกเขาเชื่อว่า หากอนาคตต้องมี มนุษย์ต้นแบบของการทำงานร่วมกับเครื่องจักร ชาติไทยจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน เพราะในวันที่โลกเริ่มเย็นชา คนไทยยังมีความอบอุ่นในสายตา ในวันที่ข้อมูลล้นทะลัก คนไทยยังมีศิลปะของการฟัง และในวันที่ความเร็วกลายเป็นทุกสิ่ง คนไทยยังเลือกเดินอย่างมั่นคงด้วยใจสงบ นี่คือภาพอนาคตของแรงงานไทยในสายตาบริษัทโลก ผู้ที่อาจไม่มีเครื่องจักรล้ำสมัยที่สุด แต่มีหัวใจที่ทำให้เทคโนโลยีมีชีวิตอีกครั้ง